มาซื้อของเข้าบ้านจ้ะทุกคนจ๋า
Where's the brown rice at?
Around here somewhere.
Here's the sticky rice.
Just be together.
It used to be. Oh, they got some new uh, ramen. You want any of this?
นะ
This looks good for you.
เครื่องล้างจานจ้ะทุกคน สะดวกสบายมากค่ะนี่ ล้างจาน ใส่เครื่องล้างจ้ะแต่ว่าล้างเศษอาหารออกเนาะ ล้างล้างเศษอาหารออกแล้วก็ เอาใส่ ใส่เครื่องแบบนี้เนาะทุกคนจ้ะ สะอาดอยู่เด้ ไม่ต้องล้างเองจ้ะ สะดวกสบายประหยัดเวลาจ้ะทุกคน
Gotta make up a bunch of bags again.
อาหารแลงก็จ้ะทุกคนจ้า ตำขนมจีน มีผัก มีหอยจ้า แล้วก็มี มีไก่ กินแบบจัดหนักเลยจ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้ มาเด้อจ้าเด้อ ส่วนของสามี สลัดเหมือนเดิมค่ะ ก็มี ผลไม้อบแห้งมี ทับทิมเนาะ ของสามี กว่าสิได้กินทุกคนจ้า ข้อยก็เฮ็ดอยู่ตั้งบักโดนบักนานหนึ่งเนาะ น่ากินบ่ น่ากินไหมจ้าทุกคน
Let's eat. Let's eat.
กินแล้ว
With my new strawberries. Hmm?
Yes.
Yeah, pretty good. It smells spicy.
How your salad?
Salad's perfect, thank you. That's how I like it. After I went to the gym,
Yeah.
did chest and back, hips, leg, bike, walk, put a nice picture on Facebook, or on Instagram
Yeah. Okay.
of
ขอโตกินก่อนเด้อจ้าทุกคนจ้า
clouds.
เดี๋ยวเส้นข้าวปุ้นข่อยสิอืดก่อนเนาะ
Mm.
Mm.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วจ้า เสียงเป็นแหบๆจั่งใดบุ คือจั่งบ่ได้ถูกฝนนะ มื้อนี้มาฟัง เอ่อ สาเหตุหลักเนาะทุกคนจ้า ที่ทำให้คนสองคนเนี่ยตัดสินใจสิเลิกกันเนาะทุกคนจ๋า ก็คือ เอ่อ เมียนี่บ่ยอมมี เอ่อ อิหยังกับสามีนี่ประมาณห้าเดือนแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ยังไม่มีอะไรกับสามีห้าเดือนเนาะทุกคนจ๋า ด้วยความที่สามีก็อายุยังน้อยเนาะทุกคนจ๋า สี่สิบกว่าๆ ก็มีความต้องการเนาะทุกคนจ๋า มีความต้องการอะนะ ก็เลยบอกเมียว่า เอ่อ ฉัน เอ่อ มีผู้หญิงคนอื่นได้บ่จั่งซี้นะ ก็คือบอกเมียตรงตรงแหละจ้ะทุกคนจ๋า เออ บอกเมียตรงตรงล่ะว่า เออ ขอมีผู้หญิงคนอื่นได้บ่ ในเมื่อเธอให้ความสุขฉันบ่ได้ ผัวว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ในเมื่อเธออั่นบ่ต้องการ ผัวว่าจั่งซี้ ให้ฉันมีคนอื่นได้บ่ ผัวว่านะจ้ะทุกคน เอ่อ ผัวเมีย เมียก็บ่ทันได้ว่าหยังดอกจ้ะทุกคนจ๋า บัดนี้ผัวก็ เอ่อ เป็นคน เอ่อ เฮ็ดงานขับรถเนาะทุกคนจ๋า driver เนาะ เป็น เอ่อ คนขับรถอะนะ เป็นพนักงานขับรถเนาะ ก็สิเจอ เอ่อ ลูกค้ามากมายนะทุกคนจ๋า เอ่อ หมู่ก็เว้าบอกข้อยนะว่า เออ มีแบบผู้สาวให้เบอร์ผัว ผัวอยู่เดะนางว่าจั่งซี้ นางเว้าสู่ข้อยฟังหั้นนะ มีฮอด เอ่อ มีฮอดเกย์ให้ มีฮอดเกย์ให้เบอร์พะนะ มีฮอดผู้หญิงให้เบอร์หั้นนะ หมู่ข้อยก็เว้าบอกข้อยมาแนวนี้เนาะทุกคนจ๋า ข้อยก็ว่า เออ คือสิบ่มีหยังดอกมั้ง เขาก็สิ เพื่อเป็นลูกคงลูกค้าประจำจั่งซี้นะ ไปรับไปส่งกันหั้นนะ เออ ก็ว่ากันไปแนวนี้เนาะ บ่ได้คิดว่าเรื่องมันสิเกิดขึ้นหั้นนะ ก็คิดว่า เออ แค่ลูกค้าไปรับไปส่งกันแค่นั้นจั่งซี้ บ่คิดว่ามันสิเกิดเรื่องนี้ขึ้นหั้นนะทุกคนจ๋า เออ หมู่ข้อยก็ชะล่าใจหั้นนะ ซึ่ง อ่า หมู่ข้อยเนี่ย นางก็เป็นคน คือมันผิดทั้งสองฝ่ายน่ะทุกคนจ๋า หมู่ข้อยนี่ก็ ก็ ก็บอกว่า เออ เธอก็มีคนอื่นได้ ซื้อกินก็ได้ ว่าจั่งซี้นะ ผัวว่าจั่งซี้ เธอซื้อกินก็ได้ ถ้าเธอต้องการนะ เมีย ผู้เมียว่าจั่งซี้นะทุกคน ซื้อกินเอาก็ได้ ถ้าเธอต้องการนะ ก็คือ อั่น ผัวเมียก็คุยกันหั้นนะ บ่แม่นว่าเขาบ่คุยกันเดะทุกคนจ๋า แต่ว่าผู้เมียนั่นก็คือแบบบ่ได้คิดว่าผัวนี่สิกล้ามี เอ่อ มีเมียน้อยอีหลี สิกล้าไปมีหยังกับคนอื่นอีหลีจั่งซี้นะ เมียก็คิดว่า เออ คือสิรักเราคนเดียว เขาคือสิบ่กล้าไปมีคนอื่นดอก ถึงแม้ว่าเราสิบอกเพิ่นว่า เออ ไปซื้อกินก็ได้ มีคนอื่นก็ได้จั่งซี้นะทุกคน ก็บ่ได้คิดว่า เอ่อ ผัวนั่นสิมีผู้ ผู้หญิงคนอื่นนะ สิไปมีหยังกับผู้หญิงคนอื่นนะทุกคนจ๋า เออ ที่รัก เธออย่าไปมีคนอื่นนะจ๊ะ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจที่ฉันพูดไหมคะ เข้าใจไหม Understand? No?
I would understand that.
อย่าไปมีคนอื่นเด้ เขาบ่ได้ใจดีคือหมู่ข้อยเด้
Talking about my
เนาะ เขาบ่ได้ใจดีคือหมู่ข้อยเด้ ข้อยสิบอกเจ้าให้ อย่าไปหามีคนอื่นเด้ นี่คือเตือนเด้ ตลาดทุกคนจ๋า เออ ซึ่งผู้ผัวนั่นก็ อั่น พอแบบว่า อั่น แรกแรกเขาก็บ่มีหยังกันดอกจ้ะทุกคนจ๋า หมู่ก็ ข้อยก็บ่เชื่อใจเดะทุกคนจ๋าว่า เออ บ่มีหยังกัน บอกว่า เออ จูบกันเทิงรถว่าซั้น บอกเมียน่ะทุกคนจ๋า ผู้เมียก็อุกอั่งเดะบัดนี้ ผัวบอกว่า เออ ฉันจูบกับผู้หญิงคนหนึ่งเทิงรถว่าซั้น จูบกันในรถ ทุกคนคิดเบิ่งติล่ะ มาแล้ว แล้วมาเว้าบอกเมียนะ ถามว่าเมียสิรับได้บ่ เมียก็คือสิรับบ่ได้แม่นบ่จ้ะทุกคน ผู้ใดสิรับได้แม่นบ่ทุกคนจ๋า แม่นอยู่ เอ่อ เราอาจจะบอกเพิ่นไปเนาะทุกคนจ๋า แต่ว่าถ้าสามีนี่รักเราอีหลีเนาะ เพิ่นก็สิบ่ไปเฮ็ดอิหยังที่บ่ดี เฮ็ดอิหยังที่ทำร้ายจิตใจเรา เฮ็ดให้เราเสียใจอะนะทุกคน เออ บัดนี้พอผัวไป เอ่อ จูบกับผู้หญิงเทิงรถแล้วอะนะทุกคน ก็มาเว้าบอกเมียนะ มาเว้าบอกเมียว่า เออ เนี่ย
Wet wet up here.
ฉัน เอ่อ ไป เอ่อ จูบกับผู้หญิงคนนี้เทิงรถว่าซั้น บอกเมียนะทุกคนจ๋า ผู้เมียก็ตกใจนะทุกคนจ๋า บัดนี้ผู้เมียก็ ก็บ่ได้คิดอิหยังอะนะทุกคนจ๋า ก็คิดว่า เออ แค่จูบกันอะนะ ก็บ่ได้คิดว่ามันสิไปเกินเลยถึง ถึงขนาดมีหยังกันอะนะทุกคนจ๋า บัดนี้ เอ่อ คือแบบว่า อั่น ผู้หญิงก็เป็นลูกค้านะ ผัวก็คอยแบบว่าไปรับไปส่ง ไปรับเฮ็ด ไปส่งเฮ็ดงาน แล้วก็ไปรับตอนเลิกงานมาส่งนะทุกคนจ๋า เพราะว่าสามีเนี่ยเป็น เอ่อ เฮ็ดงานขับรถ เกี่ยวกับขับรถอะนะทุกคนจ๋า เออ อั่น ผู้เมียก็บ่ได้คิดเนาะว่าผัวสิเฮ็ดแนวนี้อีหลีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ซึ่งอย่างที่ข้อยบอกมันก็ผิดทั้งสองฝ่ายหมดทุกคนจ๋า เมียก็ให้ผัวไปจั่งซี้นะ เมียก็ให้ผัวไป ผัวก็บ่หักห้ามใจจักหน่อยจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันก็เลยเกิดเรื่องนี้มาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อันที่ เอ่อ หมู่ข้อยเสียใจมันบ่แม่นสามี เอ่อ ไปมีหยังกับคนอื่นเดะทุกคน เพราะว่านางเองก็อนุญาต แต่ว่าผู้ผัวนั่นก็คือ อั่น รักเขาอะนะทุกคนจ๋า เออ บ่ได้แบบว่าเอาเล่นเล่นซื่อซื่อนะ ตอนแรกก็คุยกันว่า เออ เอาเล่นเล่นหรือว่าซื้อกินก็ได้ แต่ว่าผู้ผัวนั่น เอ่อ มักเขาอีหลี หลงเขาอะนะ เว้าง่ายง่ายเนาะทุกคนจ๋า เหมือนแบบว่าได้กันใหม่ใหม่ก็เป็นแบบว่าข้าวใหม่ปลามันจั่งซี้นะทุกคน ก็มาเว้าบอกเมียจั่งซั้นจั่งซี้แบบว่าเฮ็ดให้เมียเสียใจนะทุกคนจ๋า เฮ็ดให้เมียเสียใจบอกเบิดทุกอย่างเดะ ผู้ผัวก็บ่ บ่ตั๋วเมียจักคำว่าไปเฮ็ดอิหยังมานำ ไปส่งมื้อใดแหน่ ไปรับมื้อใดแหน่ เอ่อ ไปกินข้าวนำกันยามใดแหน่ มื้อใดแหน่จั่งซี้ทุกคนจ๋า ผู้ผัวก็บอกเมียเบิดทุกอย่างหั้นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ เอ่อ ผู้เมียนั่นเสียใจนะว่าผัวนั่นมักเขาแล้วจั่งซี้นะทุกคน ผัวก็บอกว่า เออ ฉัน ฉันมักเขาแล้ว ฉันรู้สึกดีกับเขา ซึ่งฉันบ่เคยรู้สึกแนวนี้มาก่อนจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ อยู่กันมาห้าปีเจ็ดปีก็คือลืมเมียไปเลยอะ เว้าง่ายง่ายก็คือลืมเมียไปเลยก็คิดพ้อคิดเห็นแต่ เอ่อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะนะทุกคนจ๋า กินข้าวก็ส่งข้อความหา เข้าห้องน้ำก็ส่งข้อความหา อาบน้ำก็ส่งข้อความหาจั่งซี้นะทุกคน
Ooh.
ข้างนอกฝนตกเด้อจ้าทุกคนจ๋า
Flowers.
ข้างนอกฝนตก ได้ยินเสียงฝนบ่ ข้อยก็เว้าแข่งกับฝนเด้อจ้าทุกคน บ่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงข้อยชัดบ่เนาะ Be careful.
Yeah.
ฝนตก ฝนตกแฮงเติบเลยจ้ะทุกคนจ๋าได้ยินเสียงฝนบ่นั่นล่ะทุกคนจ๋าที่เมียเจ็บใจนั่นเฮ็ดนำวันร้องไห้อยู่โรงแรมอะนะทุกคนจ๋าซึ่งเฮ็ดงานไปนำเนาะเฮ็ดงานไปนำร้องไห้ไปนำอยู่บ้านบ่ได้นะทุกคนเพราะว่าบ่อยากเห็นหน้าผัวนะเออก็ไปเฮ็ดงานนำโทรมาหาข้อยก็ร้องไห้จั่งซี้นะทุกคนเหลือใจนำผัวจั่งซี้นะเออถ้าไปมีหยังกันแล้วบ่ได้รู้สึกอิหยังแค่มีกันแบบว่าก็คือจบๆไปนี่นางก็บอกว่านางโอเคอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋าในเมื่อนางก็ให้ความสุขผัวบ่ได้อะนะเออนางก็ยอมจั่งซี้นะทุกคนนางก็ยอมแต่ว่าผัวนั่นไปมักเขาน่ะทุกคนจ๋าหลงมักเขา ข้าวใหม่ปลามันก็เลยเฮ็ดให้ผู้เมียนั่นแบบว่าเสียใจร้องไห้ทุกคน จ๋า
Not raining over there at all.
Yeah ผู้เมียร้องไห้เสียใจได้ไปเช่าโรงแรมนอนคนเดียวทุกคนจ๋าเออมื้อนั้นก็คุยคุยกับข้อยจนฮอดสี่ห้าทุ่มอะนะทุกคนจ๋าก็บอกว่าเออส่ำนี้ล่ะกูสินอนแล้วว่าจั่งซี้นะมันดึกแล้วนะทุกคนก็ลิโตนหมู่อะนะทั้งที่นางก็บ่เคยแบบว่าจองโรงหลอกโรงแรมหรือว่าไปนอนคนเดียวนะทุกคนจ๋านางมื้อนั้นนางก็แบบว่าเออคือคือแบบทนบ่ไหวแล้วจั่งซี้นะบ่อยากกลับไปเห็นหน้าผัวนะนางก็เลยตัดสินใจเอ่อไปนอนโรงแรมจั่งซี้นะทุกคนผัวก็โทรนำว่าไปไสก็บ่กลับบ้านโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะทุกคนจ๋าผู้ผัวน่ะนะทั้งที่เฮ็ดให้เมียเสียใจอะนะทุกคนเออเมียก็ไปนอนโรงแรม <laughs>
Oh my God.
เมียก็ไปนอนโรงแรมนะทุกคนจ๋าเออนางก็มื้อนั้นน่ะนางก็เฮ็ดงานไปนำร้องไห้ไปนำจ้ะทุกคนเออก็ตะลิโตนซาดเนาะบ่คิดว่าผัวนั่นสิคักปานนี้อะนะทุกคนจ๋าเป็นผู้ใดก็เสียใจอะเนาะทุกคนนี่ล่ะก็คือสาเหตุว่าเป็นหยังสองคนน่ะคือสิต้องเลิกกันหรือว่าต้องแยกกันอยู่นะทุกคนจ๋าเนี่ยล่ะก็คือเหตุผลหลักเพราะว่าแค่ห้าเดือนเองอะนะทุกคนจ๋ามันสิอดทนบ่ได้ปานนั้นบ่ข้อยว่าช่วยเหลือตัวเองบ่เป็นบ่ช่วยเหลือไปทีหลังซี้นะทุกคนจ๋าข้อยก็เว้าไปเนาะตามธรรมดาในความแบบผู้ชายเนาะถ้าบ่ได้มีหยังกันกับเมียจั่งซี้ก็เออช่วยเหลือตัวตัวเองไปทีหลังซี้นะทุกคนจ๋าในความคิดของข้อยนะบ่จำเป็นเอ่อที่ต้องไปมีหยังกับคนอื่นอะนะถ้าเจ้าของรักเมียอีหลีนะทุกคนจ๋า
Look at this asshole, huh? Pick up two lanes, can't drive. Old lady. Yep.
Fat guy with a welding machine.
นี่ล่ะทุกคนจ๋า เท่าถึงมื้อนี้หมู่ก็ทำใจได้แล้วเนาะทุกคนจ๋า เออ นางก็ทำใจได้แล้ว หลังจาก หลังจากที่เสียใจเป็นเดือนจ้ะทุกคนจ๋า เสียใจร้องไห้ฟูมฟายเป็นเดือนน่ะนะทุกคน ญ้อนสามีเอาไปมีหยังกับคนอื่นซี้นะ แต่ว่าผู้ผัวก็ยังหาเวลาว่างเดะ หาเวลาว่างให้เมียอยู่เดะทุกคนจ๋า บ่แม่นว่าให้แต่ฝ่ายเดียวนะ คือก็พาเมียไปนั่นไปนี่ แต่เมียก็บ่อยากไปไสนำเนาะทุกคนจ๋า ก็อย่างที่บอกแหละเนาะ ในเมื่อมันบ่สำบายใจ ที่จะไปนะ ไผสิอยากไปเฮ็ดหยังโน่นนี่นั่นกับผัว ไปกินข้าวกินน้ำ ไปเดินปงเดินป่า ไปเบิ่งหนังซี้นะทุกคนจ๋า เออ ผู้ใดสิอยากไปนำผัวบ่ทุกคนจ๋า ก็คือ อั่น บ่แม่นผัวเราอีกแล้วเนาะ เป็นผัวคนอื่นน่ะนะทุกคน นี่ล่ะหมู่ก็เลยเสียใจ เพราะ ว่า
Go Trader Joe's first.
โอเค
We're right here for Trader Joe.
หมู่ก็เลยเสียใจว่าผัวนั่นหลงมักเขานะทุกคนจ๋า ถ้าแบบว่าเล่นเล่นหัวหัวเอาแบบเล่นเล่นก็บ่มีหยังดอก ก็คือสิบ่ได้เสียใจปานนี้นะ คำเว้าของหมู่อะนะ แต่ว่านี่ เอ่อ หลงเขาอะนะทุกคนจ๋า หลงเขา ก็เลยเฮ็ดให้เมียนั่นเสียใจ เอาเป็นว่าทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยสิมาเล่าสู่ฟังในคลิปต่อๆไปอีกเนาะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคโชคหมานหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ข้อยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย